ลำไส้ดีเท่ากับผิวใส สุขภาพใจสดใส ดูดีจากข้างในโดยไม่ต้องง้อครีมแพง เธอ เธอรู้ปะว่าเวลาเราผิวพัง สิวเห่อ หน้าหมองเนี่ย บางทีมันไม่ใช่เรื่องครีมเว้ย แต่เป็นเพราะลำไส้เราไม่ happy Hello world สวัสดีเพื่อนสาวทุกคนค่ะ กลับมาเจอกับพี่ในพอดแคสต์เล่าชีวิตให้ฟังเหมือนนั่งจิบชาในห้องนอนอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้พี่จะมาชวนคุยเรื่องที่แบบ ใครก็ต้องฟัง เพราะมันคือทางลัดผิวดี ใจสดใส สุขภาพปัง ที่เริ่มต้นจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ใช่จ้ะลำไส้ เอ๊ะอย่าขมวดคิ้ว มันน่ารักได้ถ้ารู้จักดูแล หลายคนทุ่มงบกับครีมหลักพัน เซรั่มหลักหมื่น แต่พอพี่ถามว่า วันนี้กินผักไหม นางก็บอก แง กินแต่น้ำปั่นคาเฟ่ คือไม่ได้นะเธอ ลำไส้คือสมองที่สองของร่างกาย มันเป็นทั้งโรงงานย่อย โรงงานดูด โรงงานผลิตสารอารมณ์ และเป็นสวิตช์ผิวสวยแบบที่ไม่ต้องจ่ายแพงเลยจ้า และนี่คือเป้าหมายของเราวันนี้ จะมาชวนสาวๆดูแลลำไส้ในแบบที่ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องอด ไม่ต้องอินสาย healthy เวอร์แต่แค่รู้จักปรับจูนแบบน่ารักน่ารักสไตล์เพื่อนสาวสายเมาส์มอย ขอแค่ใจเปิด เราจะเริ่มจากภายใน แล้วภายนอกจะตามมาแบบตาชไม่ไหว ลำไส้คือศูนย์กลางความปัง เอาจริงนะ เธอเคยมะ แบบตื่นเช้ามา หน้าหมอง แก้มหม่นขมับดูหม่นหมอง ทั้งที่เมื่อคืนก็นอนครบ แปด ชั่วโมง หรือมีช่วงที่ขี้หงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน ทั้งที่ไม่มีใครทำอะไรเราเลย หยุดก่อน ไม่ใช่เพราะเธอแปลก แต่เพราะลำไส้เธออาจจะกำลังพัง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะลำไส้เราผลิตเซโรโทนิน หรือสารแห่งความสุขได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของภูมิคุ้มกันเราก็อยู่ที่ลำไส้ ลำไส้ดีเท่ากับดูดซึมสารอาหารดี เท่ากับผิวสวย ผมเงา เล็บแข็งแรง แต่ถ้าลำไส้เสีย เท่ากับดูดแต่ของเสีย เกิดการอักเสบ เท่ากับสิว ปวดหัว ท้องผูก พูดง่ายๆก็คือ ถ้าลำไส้ดี ชีวิตเราจะไหลลื่นเหมือนลำธารบนเขาสวิส แต่ถ้าลำไส้เสีย ชีวิตจะขมุกขมัวเหมือนห้องน้ำปั๊มตอนน้ำไม่ไหล ปรับง่ายๆ ลำไส้ดีได้ ไม่ต้องอด มาค่ะ มาดู สิบ วิธีน่ารักน่ารักที่จะทำให้ลำไส้เธอร้อง เย้ เหมือนได้สกินแคร์ใหม่ วิธีที่ หนึ่ง เพิ่มใยอาหาร ผักใบเขียว ผลไม้สด ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีตคือเพื่อนรักของแบคทีเรียดีในลำไส้ พอใยอาหารเยอะกุ๊บ ขับถ่ายดีปั๊บ เท่ากับหน้าสว่าง อารมณ์ดีไม่งง วิธีที่ สอง กินอาหารหมักดอง โยเกิร์ต เคเฟียร์ กิมจิ คอมบูชา เท่ากับโปรไบโอติกส์ แบคทีเรียดีที่เหมือนน้องนางฟ้าในลำไส้ กินทุกวัน สบายพุงทุกคืน วิธีที่ สาม อย่าลืมอาหารของแบคทีเรียดี เท่ากับพรีไบโอติกส์ พวกกันน้ำดิบ ข้าวโอ๊ต กระเทียม หอมใหญ่ หน่อไม้ฝรั่ง ฟังดูแปลกแต่ work มากแม่ วิธีที่ สี่ ดื่มน้ำเยอะๆ น้ำคือสบู่ล้างลำไส้ที่ดีที่สุด เคล็ดลับง่ายสุดในโลกแต่คนมักลืม วิธีที่ ห้า ตัดหวาน แปรรูป ทอด น้ำอัดลม อันเนี้ยคือศัตรูลำไส้ตัวแม่เลยจ้ะ เพราะแบคทีเรียร้ายๆ ชอบน้ำตาลมาก ปรับจังหวะชีวิตเท่ากับจังหวะลำไส้ แล้วลำไส้กับเรื่องไลฟ์สไตล์นี่สำคัญไหม บอกเลยว่าสำคัญที่สุด วิธีที่ หก ลดความเครียด เพราะความเครียดทำให้ลำไส้หดเกร็ง ย่อยอาหารไม่ดี ขับถ่ายไม่ออก ลองหาวิธีที่ชอบ เช่น ฟังเพลงเบาๆ นั่งสมาธิ หรือแค่อยู่เงียบๆสัก ห้า นาทีก็พอ วิธีที่ เจ็ด นอนให้พอ นอนไม่พอเท่ากับจุลินทรีย์ดีตาย เท่ากับสิวมา หน้าหมอง อารมณ์เสีย จำไว้เลย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน เท่ากับความสวยระยะยาว วิธีที่ แปด ขยับตัวเบาๆ ไม่ต้องฟิตเนสเวอร์วัง แค่เดินรอบบ้าน ยืดเส้นตอนเช้า หรือเต้นหน้ากระจก ก็ช่วยกระตุ้นลำไส้ได้ วิธีที่ เก้า เลี่ยงยาปฏิชีวนะโดยไม่จำเป็น เพราะมันฆ่าหมด ทั้งแบคทีเรียดีและไม่ดี คิดก่อนกินนะเธอ วิธีที่ สิบ เคี้ยวให้ละเอียด นี่เลย เคี้ยวช้าๆ ช่วยให้ลำไส้ทำงานง่าย ไม่ต้องรีบ เคี้ยวให้เหมือนนั่งกินกับคนที่เราชอบ สรุปผลลัพธ์ลำไส้ดี เท่ากับชีวิตเปลี่ยน พอเรารักลำไส้ปุ๊บ ชีวิตเปลี่ยนจริงนะ มาดูกันแบบข้อๆนะ ว่าถ้าเธอลองปรับตามนี้จะได้อะไรกลับไปบ้าง สรุป ผิวพรรณสดใส สิวลดลง หน้าไม่หมอง อารมณ์ดี ไม่หงุดหงิดง่าย ลดความเครียด ระบบขับถ่ายดี ไม่ท้องผูก ไม่ปวดท้อง ดูดซึมสารอาหารและอาหารได้ดี เท่ากับไม่เหนื่อยง่าย ภูมิคุ้มกันแข็งแรง ไม่ป่วยบ่อย น้ำหนักไม่พุ่ง เพราะไม่มีของเสียสะสม หัวใส คิดงานดี มีพลังไม่ง่วง ฝากไว้ให้คิดปิดท้าย เธอ ฟังจนถึงตรงนี้แล้ว พี่อยากบอกว่า การดูแลลำไส้ไม่ได้เริ่มจากการกินคนเดียวนะ แต่มันเริ่มจากการให้เกียรติร่างกายตัวเอง เพราะทุกคำที่เรากินเข้าไป ร่างกายเรากำลังเอาไปใช้จริงๆ ไม่ต้องทำทุกข้อวันนี้ก็ได้ แต่แค่เลือกทำทีละนิด ทีละข้อ ลำไส้จะค่อยๆฟื้น และสิ่งดีๆ จะไหลเข้ามาแบบไม่รู้ตัวเลยนะ